สวัสดีครับ
พวกเราช่อง YouTube ธรรมะนำใจวัยทีน จะมาเกริ่นโครงงานเชิญชวนทุกๆคนเข้ามาศึกษาธรรมะด้วยกันนะคะ
พวกเราได้จัดทำโครงงาน ศึกษาประวัติ พระพุทธมิ่งเมือง พระพุทธมงคล บนความเชื่อเรื่องกรรม น้อมนำความกตัญญู
คำขวัญอำเภอกันทรวิชัย
กันทรวิชัย เมืองพระโบราณ หนองบัวงามคู่บ้าน การเกษตรฟูเฟื่อง มหาวิทยาลัยเลื่องลือนาม สัตว์โลกย่อมชดใช้กรรมที่ทำไว้ ท้าวลินทองนั้นไซได้ทุกเข็น บ้าระห่ำหวังอำนาจชาติกากเดน จึงก่อเวรฆ่าบิดาและมารดอน ด้วยสุดบาปคำสาปแช่งแรงวิบัติ สัพพทุกข์แสนสาหัสรุมกัดกร่อน หวังบรรเทาวิบากภัยได้คลายคลอน จึงไหว้วอนพึ่งพระธรรมยามอับจน สร้างพระยืนองค์พ่ออีกองค์แม่ ทั้งพระนอนทองคำแท้แต่ไร้ผล ไม่สำเร็จจึงอธิษฐานให้ดานดล แม้นใครได้พบยนต์ผลคือตาย เราชาวพุทธพึงโยนิโสมนสิการ อันบาปกรรมบุญทานหรือเหือดหาย พระปฏิมาเด่นตระหง่านวานทุกคราย จนมลายพบแต่สุขทุกเมื่อเทิน ครับสำหรับการเกริ่นนำโครงงานก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บาย